สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักเกม Wonderland Online Mobile อ่า สำหรับเพื่อนๆ รุ่นใหม่ๆ หน้าใหม่ๆ อาจจะยังไม่รู้จักเกมนี้มาก่อน แต่ว่าเกมเนี้ยเคยเปิดให้บริการในไทยมาแล้วเมื่อประมาณ สิบ สิบ ปี สิบ ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับ ตอนนี้กลับมาในรูปแบบ เกมมือถือ หรือเพื่อนๆจะเล่นใน Emulator ก็ได้นะครับ ให้บริการโดย PlayPark นะครับ โดยผู้พัฒนาเป็น Chinese Gamer เจ้าเดิม อ่า เล่นเลยนะครับ ปั๊บ เมื่อกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าสร้างตัวละคร นะครับ สร้างตัวละครเกมนี้จะ แตกต่างจากเกมอื่นตรงที่ว่าเขาจะมี preset ตัวละครมาให้เสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ ก็มีแต่ละตัวก็ น่ารักสดใสนะ มีทั้งตัวผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่ง แตกต่างกันนะครับ การที่เราเลือกตัวละครแต่ละตัวเนี่ย แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ อ่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test แล้วกันนะครับ test ทีสองตัวแล้วกัน แล้วก็พอกดเข้าว่าต่อไปเนี่ย คุณจะพบว่า ตัวละคร มีค่าความเจริญเติบโตนะครับ อยู่ที่ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ตัวละครตัวนี้นะครับ สาวน้อยชุดนักเรียนเนี่ย เขาจะมีค่าความเจริญเติบโตอยู่ที่ ฉลาดสาม นะ ก่อนหน้า แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ตัวนี้จะเป็น ปัญญาสองว่องไวหนึ่ง นะครับ เช่นกัน ฉลาดสองว่องไวหนึ่ง นะครับ ดังนั้นถ้าถ้าเพื่อนๆเล็ง เล็งค่า status เล็งค่า status อะไรไว้ นะครับ ก็ คือ ถ้าไม่ไม่เกี่ยงว่าตัวละครไหนก็ได้อ่าถ้าไม่เกี่ยวว่าตัวละครไหนก็ได้ คุณต้องการ อ่า ค่าการเจริญเติบโตที่แบบโหสุดๆอ่าก็ มาเลือกเอานะครับ คือประเภท int สามอ่าชอบ หรืออยากได้ strength สามอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น strength หนึ่งกำลังหนึ่งกายสองนะครับ ก็เน้นไปที่ถึก นะครับ ส่วนหนูน้อยคนนี้ หนูน้อยคนนี้ก็ว่องไวสองฉลาดหนึ่ง อ่าไหนๆมีเรื่องอ่า status เข้ามาเกี่ยวข้อง อธิบายกันหน่อยแล้วกันนะครับ ค่ากำลังเนี่ยมันคือการโจมตีทางกายภาพ ค่า con จะเป็นการป้องกันกายภาพ ฉลาดเป็นโจมตีเวท นะครับ ป้องกัน debuff แล้วก็เพิ่มโอกาสติด debuff ด้วย ปัญญา ป้องกันเวทและป้องกัน debuff เอ จี ไอ ก็คือ เกมนี้เป็นเกม turn based นะครับ ใคร เอ จี ไอ สูงกว่าได้ออกก่อน ได้ออกก่อนโจมตีก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ จะมีดีบง debuff ก็ยัดมาได้ก่อนนะครับ หรือจะ buff ก็ buff ได้ก่อน แล้วก็เสริมนิดนึงค่า con ค่า con จะมีผลต่อ Max เอช พี ด้วยนะครับ ส่วน Wis ก็จะมีผลต่อ Max เอส พี พูดง่ายก็คือเกมนี้คุณต้องไปเป็นปาร์ตี้นะครับ ก็จะมีคนจะมีคนทำหน้าที่ buff อ่า ปัญญาเยอะ หรือคนแท้งก็ con เยอะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเอกของเรา ก็จะเป็นกำลังสอง con หนึ่งนะครับ อ่า พอเลือกตัวละครได้แล้ว อ่ะ เราเข้ามาในเกมกันต่อเลยครับ เมื่อคุณเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก่อนหน้าเข้าเนี่ย ก็คงจะได้ดู cutscene เรียบร้อยแล้วนะ ว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่านั่งเรือจะไปเที่ยวหรือจะอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายเรือล่มนะครับ เรือล่มก็เลยมาติดเกาะ ติดเกาะ แล้วก็ได้พบชาวเกาะ พบชนเผ่า พบเพื่อนใหม่ๆ บนเกาะใหม่ๆ โดยที่เป้าหมายของเราเนี่ย คือพัฒนาอารยธรรมของตัวเราเอง เพื่อไปถึงยังที่ต่างๆของโลกนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะมีอารยธรรมได้เนี่ย คุณต้องเริ่มจากหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำขวานหิน มีดหิน อ่ะ เครื่องปรุงยา เริ่มต้นจากกะลามะพร้าว แล้วก็สร้างตั้งแต่สิ่งเล็กๆ ไปจนถึงสิ่งใหญ่ๆ นะครับ ส่วนเรื่องการต่อสู้เนี่ย ก็จะเป็น turn based แบบนี้ครับ นี่ ก็จะมี skill มาให้ใช้นะครับ แล้วก็มีขุนพลด้วยนะครับ อืม ส่วนเรื่อง skill เนี่ย ก็สามารถดูได้จากทักษะนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะมีต่างๆนะครับ ส่วนทีมก็คือเพื่อนๆ เพื่อนๆในช่วงเริ่มต้นเนี่ย จะเป็นอะไรที่เราบังเอิญไปเจอไปคุยนะครับ แล้วก็ดึงเข้าทีมมาจาก quest ต่างๆ โดยที่ขุนพลของเราเนี่ยจะเป็นขุนพลที่หนึ่งนะครับ เอาไว้ช่วยสู้ด้วย อ่า ถ้าไม่ต้องการให้ช่วยสู้พักผ่อนก็ออกไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงก็มีคำสั่งขี่ แต่ถึงจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงก็ขี่ได้เช่นกัน มันจะเข้าไปยืนหัวอย่างนี้นะครับ <laughs> อ่า โอเค แต่ว่าตอนนี้ออกรบ ส่วนเรื่องการต่อสู้เรื่องธาตุนะ คุณจะสังเกตสังเกตเห็นว่า เนี่ย อย่างเงี้ยธาตุดิน นี่ธาตุไฟ ธาตุลม เรื่องธาตุเนี่ย มันจะเริ่มตอนที่สร้างตัวละคร ส่งผลเหมือนกันนะครับ ก็คือธาตุไฟเนี่ยข่มธาตุลม ธาตุลมข่มธาตุดินนะครับ ธาตุดินข่มธาตุน้ำ ธาตุน้ำข่มธาตุไฟ ก็จะวนกันสี่ธาตุนะครับ ส่วนระบบการต่อสู้ก็จะเป็น Turn Based แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็น่าจะเห็นกันไปแล้ว อุปกรณ์สวมใส่ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเนี่ยเครื่องรวบรวม auto ก็คือมันจะทำให้คุณไปอยู่ที่แผนที่ใดๆก็ตามนะครับ ที่มันมีวัตถุดิบประเภทนี้ประเภทนี้ drop คุณก็สามารถเปิดเพื่อเก็บมันได้นะครับ แล้วก็เมื่อคุณ up level ตัวละครนะครับ ก็สามารถเอา point นะครับไปอัพได้นะครับ point แล้วเพิ่ม attack เพิ่มอะไรอย่างนี้ ถ้าใครไม่จำไม่ได้ว่า status อะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับอะไรก็ดูตรงนี้เลยนะครับ Strength Attack Con Defense Int คือ Magic Attack Wis คือ Magic Defense Agile คือ Speed เนี่ยเอางี้ก็ได้นะครับ ส่วนไฮไลท์หลักๆเลยนะครับ นอกจากการผจญภัยที่เมื่อคุณกดภารกิจเนี่ย มันจะมี quest ให้คุณทำนะครับ คุยกับ quest แล้วคุณจะได้ผูกสัมพันธ์กับตัวละคร เมื่อคุณทำ quest หลักๆได้ คุณจะได้ดาวมา แล้วก็สามารถเอาดาวนะครับ ไปปลด skill นะครับ หรือว่าไปเรียนคัมภีร์ลับ หรือบางครั้งก็อาจจะได้แปลนต่างๆ ซึ่งได้มาจากการทำ quest ด้วย ส่วนบ้านเนี่ย อันนี้คือส่วนสำคัญที่ทำให้คุณพัฒนาตัวละครของคุณแล้วก็ทักษะนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู นี่คือเต็นท์นะครับ กดใช้ เห็นไหมเต็นท์ของผมมันจะไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่ามันมี item เปลี่ยนรูปลักษณ์เต็นท์ด้วย พอเข้าไปในบ้านนะครับ คุณจะพบว่า นี่ ตอนเนี้ยมันยังไม่มีอะไรนะครับ มีโต๊ะทำงานอันเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อคุณกดใช้เนี่ย คุณจะพบว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะเลย แต่ว่าตอนคุณเข้ามาตอนแรกเนี่ย มันจะมีแค่โพธิสัตว์ดินกะลามะพร้าว เครื่องใสกบ แล้วก็มีดหินให้ทำ แล้วก็เนื้อมะพร้าว แต่มันจะไม่มีอย่างอื่นนะครับ จนกว่าคุณจะสร้างมีดหินก่อนนะครับ อย่างเนี้ย ถ้าคุณจะสร้างมีดหิน คุณต้องมีหินดินดาน ไม้รออัน แล้วก็ผลิต พอผลิตปุ๊บ พวกอุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ย เมื่อคุณผลิตปุ๊บเนี่ย คุณต้องผลิตแล้วก็เอามาวางไว้บนนี้นะครับ วางไว้บน เดี๋ยววางไว้บนโต๊ะทำงานหลัก แล้วมันจะทำให้โต๊ะทำงานหลักเนี่ย เปิดนะครับ เปิดความสามารถขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อย่างเช่นตอนเนี้ย ก็สามารถทำเพลารถไม้ได้นะครับ ใช้ซี่ไม้รออัน เนี่ย ทำยางไม้ได้ ทำฟืนได้ เช่นกัน ไอเทมภารกิจประจำภารกิจบางอย่างที่ เอ็น พี ซี ต้องการเนี่ยครับ ก็สามารถทำได้จากห้องของเรานี่แหละครับ เนี่ยต่อเรือไม้ก็ได้ แต่ว่าของบางอย่างที่มันยากๆมันต้องการแปลนนะครับ แล้วแปลนเนี่ยก็จะอยู่ใน quest อยู่ในความสำเร็จ หรือการผจญภัยต่างๆที่เราต้องไปพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ต่างๆ รับทราบเนื้อเรื่อง รับทราบเรื่องราวนะครับ แล้วก็สร้างมันออกมา พวกนี้ สามารถสร้างได้ยันเครื่องบินนะครับ สามารถสร้างเนี่ยได้น้ำมัน น้ำมันเติมเครื่องบิน แล้วก็เครื่องบิน เพื่อบินไปยังทวีปต่างๆ เปิดทวีปต่างๆ เพื่อค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ค้นหาความการผจญภัยใหม่ๆนะครับ เครื่องปั่นด้ายเครื่องทอผ้าทำได้หมดนะครับ เมื่อทำปุ๊บ คุณก็จะสามารถสร้างของได้หลากหลายขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนถามว่า อ่า แล้ววัตถุดิบล่ะ เอามายังไง เวลาคุณเดินไปตามที่ต่างๆเนี่ย ก็จะเจอไม้ตกอยู่บ้าง หรือว่าไม้ หรือไม่แม้แต่การที่คุณเข้าโจมตี monster เนี่ย คุณก็จะพบว่ามันมีอะไร drop บ้างนะครับ แล้วคุณก็สามารถฟาร์มได้ จากที่ผมสังเกตนะครับ เนี่ย มอเนี่ยมีอะไรให้ดูบ้าง ก็จะมีของไอเทมสวมใส่นะครับ มีเครื่องแต่งตัวแฟชั่นนะครับ ให้ดู มีอาวุธ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ของแต่งบ้านนะครับ นี่ แล้วก็มีของที่จะไว้สำหรับหลอมด้วย นอกจากนี้ อ่า สิ่งที่เขาแจกมานะครับ ก็จะเห็นว่าน่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นรีโมทนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ หุ่นมนุษย์ไม้ หุ่นที่หลังจากตัวละครล็อกเอาท์แล้วสามารถใช้เสาหุ่นไม้บนแผนที่ทำการ เอ ไอ ออฟไลน์ต่อไปได้ ก็น่าจะเป็นบอทออฟไลน์นะครับ บอทออฟไลน์นี่เป็นอะไรที่ดีมาก มันไม่ มันทำให้เราไม่ต้องเปิด เอ่อ มือถือทิ้งไว้ ถ้าใครเปิดในคอมก็ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับได้ ส่วนแผนที่โจรสลัดก็ อันนี้เป็นไอเทมภารกิจนะครับ นี่ อันนี้ผมจะเปิดให้ดูโม้แผนที่สามารถเคลื่อนที่ไปใน map ที่เราเคยไปมาแล้วได้นะครับ กดใช้ปุ๊บนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง ออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวออกมาก่อน ผมจะให้คุณดู นี่ พอคุณใช้ปุ๊บ คุณจะเห็นนะครับ เห็นไหม คุณเห็นไหมว่า เนี่ย นี่คือแผนที่ แผนที่โลกนะ ตอนนี้ก็ นี่ก็ประมาณออสเตรเลียนะครับ ประเทศไทยก็อยู่นี่ แต่มันจะหยาบๆ นี่ก็อินเดีย แอฟริกา เนี่ย เห็นไหม มันจะมีเกาะเหนือเกาะใต้ เกาะซือกูหา ออสเตรเลียนะครับ ไอ้พวกที่มันอยู่ไกลๆเนี่ย คุณล่องเรือล่องแพไปไม่ได้หรอก คุณต้องทำเครื่องบินไปนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านเริ่มต้นเลยนะครับ แต่ไม่ ไม่ใช่เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือหมู่บ้านต้นๆนั่นแหละครับ มันเหมาะกับผู้เล่น เอ่อ ใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่ ก็ลองเดินเดินดู ก็จะมี quest นะครับ อย่างเช่นลองทำ quest ดูนะครับ ชายหาดตะวันออกเหมือนมีเสียงเพลงไพเราะ อ่ะ เรากด quest นะครับ กด quest ปุ๊บ แล้วเดี๋ยว ระบบจะพาเราเดินไปเอง ไม่ต้องงงว่า เอ้ย quest นี้อยู่ไหนนะครับ ถ้ามันหยุดก็แสดงว่า มันเปลี่ยน map มันไม่เดินต่อ อ่า เนี่ยเจอแล้วครับ เวลาเจอก็อ่านนะครับ เปลี่ยนร่างมนุษย์ธรรมดาช่วยไหมนะครับ ต้องการหอยสังที่มีหนาม เปลือกหอยพวกนี้อยู่ที่ทางเหนือสุดของชายหาด อ่า ทีนี้ลองดูซิว่า เดินเนี่ยกดตัวเนี้ยนะครับ มันจะช่วยได้ไหม ถ้ากดแล้วมันเดินไปนะครับ ก็แสดงว่าสามารถใช้ออโต้เดินได้ นี่คือเปลือกหอยของเจ้าหญิงเงือกนะครับ เก็บมาแล้ว เสร็จแล้วก็นำไปให้นางเงือกอันนี้ส่ง quest แล้วนะครับ พอส่ง quest เราก็จะได้รับทราบเรื่องราวเพิ่มขึ้น เรียบร้อยนะครับ เสร็จภารกิจ แล้วก็ยังมีภารกิจต่างๆนะครับ เนี่ย พวกนี้เราสามารถตามไปดูนะครับ ตามไปดูว่าในเรื่องต่อไปเป็นเช่นไรนะ แน่นอนว่านี่เป็นแค่บทเล็กๆนะครับ ของภารกิจที่อยู่ในเกม Wonderland นี้นะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ อยากจะลองมาผจญภัยด้วยกันในเกมนี้ก็โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วง Closed Beta มีไฟล์ เอ พี เค ให้พร้อมตามลิงก์ด้านล่างนะครับ นอกจากนอกจากนี้ก็ยังจะมีการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน เพื่อรับของรางวัลตอน Open Beta ด้วยนะ แล้วสำหรับคนที่เล่น Closed Beta ไปจนถึงที่เป้าที่เขากำหนดไว้ ก็จะได้ไอเทมมาใช้ในช่วง Open Beta ด้วยนะครับ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกัน ผม Bpeun TH ขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ได้นะครับในเกม Wonderland สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ